ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ยาย่าจะพาทุกๆคนมาดูวิธีปลูกบอนกระดาษด่างเหลืองต้นนี้กันนะคะ บอนกระดาษด่างเหลืองต้นแม่นี้อยู่ในดินนะคะ บอนเป็นไม้ล้มลุกนะคะ มีหัวอยู่ใต้ดิน เจริญเป็นกอ บอนกระดาษสูงได้ถึง 2 เมตรค่ะ ลำต้นสั้นตั้งตรง มีสีม่วงปนสีน้ำตาล เป็นไม้อวบน้ำนะคะ มาดูวัสดุปลูกบอนกระดาษในวันนี้นะคะ ยาย่าใช้ถ่านค่ะ ถ่านไม้จะมีรูพรุนมากมายนะคะ เมื่อเราใส่ถ่านลงไปก็จะช่วยปรับสภาพในดินนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกนิดหน่อยค่ะ นี่ใบก้ามปูผุนะคะ ใบก้ามปูผุจะช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้เร็วค่ะ มีไนโตรเจนสูง และผสมด้วยกาบมะพร้าวสับนะคะ ซึ่งช่วยเพิ่มช่องว่างในวัสดุปลูก ทำให้วัสดุปลูกมีความโปร่งค่ะ คลุกทั้งหมดเข้าด้วยกันค่ะ ติดชื่อซะหน่อยนะคะ เพื่อกันความสับสนกับบอนที่ปลูกกันมาหลายๆชนิดค่ะ เริ่มปลูกเลยค่ะ รองก้นกระถางด้วยถ่านนะคะ เสร็จแล้วค่ะ 1 ต้น เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย กระถางที่2 เป็นต้นเดิมที่มีอยู่แล้วค่ะ แต่เอามาเปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนดินใหม่นะคะ รากกำลังแตกแขนงดีจังเลยค่ะ ใส่ลงไปในกระถางใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมค่ะ นำไปวางไว้ที่ร่มรำไรก่อนนะคะ ต้นใหม่นี้ด่างเหลืองนะคะ ต้นที่มีอยู่ก่อนที่นำมาเปลี่ยนกระถางเป็นด่างขาวค่ะ วันนี้จึงได้บอนกระดาษ2กระถางนะคะ กระถางหนึ่งด่างขาว กระถางหนึ่งด่างเหลือง ช่วงนี้ราคาบอนกระดาษไม่แพงค่ะ ใครที่ยังไม่มีก็หาซื้อมาปลูกไว้ดูเล่นเพื่อความสวยงามได้นะคะ เป็นราคาที่จับต้องได้ค่ะ